โอเคครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมลาเจนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่กับ ID ของคุณอาชินะครับก็คือเป็น ID ป้ายเหลืองนะครับเลเวลป้ายเหลือง90นะครับผมก็เป็นเลเวลน้อยที่มีตัว max อย่างอาเตเตนะนะครับผมแล้วก็ทางด้านของฮิกุราชิโทวะนะครับผม ก็เกียร์แบบจัดเต็มมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นรองเท้ารถแร่เครื่องประดับแล้วก็เทียนคริสต์มาสนะครับผม ก็ดุดจัดเลยนะครับลดแร่ได้นะเพราะว่าป้ายเหลืองเนี่ยแร่มันน้อยนะครับเราก็ต้องเน้นลดแร่ให้ Ranger สักนิดนึงนะครับผมก็มีแต่เมื่ออย่างมูนเยลลี่นะครับนักพนันมือโปรนะครับบาวแตกนะมีเบนนี่มารู้ด้วยนะครับก็ ดุริยางบอสเคอะไรประมาณนี้นะครับผมมีตัวกันบิดรอนนะครับผมแล้วก็มีตัวเจ้าพ่อแห่งวงการกอล์ฟนะครับผมนั่นก็คือดัลลี่ดาวินชีนั่นเองครับผม ใครที่มีตัวนี้นะครับเท่ากับมีทุกตัวในเกมเลยนะครับผม วันนี้คุณอาชินะครับจะมาเขาได้ส่ง ID มาให้ผมเปิดนะครับเปิดเอาคู่เทพนะครับผมเขาน่าจะยังไม่มีคู่เทพนะครับผม 2,100 Ruby นะครับผมเขาเปิดไป1รอบแล้วนะก็อีก6รอบนะครับแล้วเราก็จะเอาการันตีนะครับผมว่าจะ ได้คู่เทพหรือไม่ได้ให้คุณอาชินะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้ได้นะผมคู่เทพคู่นี้นะครับผมก็อย่างอาดัมเนี่ยนะครับก็ skill ความสามารถคล้ายเมลิโอดัสมากเลยนะครับผม แล้วก็เป็น damage ไม้ที่โหด ที่แรงนะครับผมใครที่ไม่มีนะครับก็ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผม ต่อใครนะครับที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมต่อใครที่ยังไม่มีคู่เทพนะครับผมแล้วอยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมก็สามารถเติมได้เลยนะครับเพจ THERaCHEN Shop นะครับเพจของผมเองนะครับใครที่จะเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกนะครับเติม ruby ในราคาที่ถูกนะครับผมก็สามารถติดต่อทักมาเติมได้เลยนะผมถูกกว่าในเกมแน่นอนครับผมปลอดภัยนะมาเพื่อไม่ให้ ช่วยเพื่อไม่ให้โอ้ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะเมื่อกี้ลิ้นพันนะครับผมรีบพูดไปหน่อยนะครับผมมาอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปที่300 ruby กันก่อนครับยกเลิก7ครั้งปาฏิหาริย์นะครับผมดูดิว่าดูดครั้งนี้จะได้หรือไม่นะครับผมยกเลิก7ครั้งปาฏิหาริย์นะครับผมไป กันเลยครับผมมาอาดัมกับโพไดดอนต้องได้ให้คุณอาชิแล้วนะครับผมมา ก็ถ้าได้ใน ruby น้อยๆก็ดีนะครับก็ที่เหลือก็เอาให้คุณอาชิเนี่ยไปเปิดเกียร์ไว้ก่อนนะครับก็ถ้าได้ใน ruby น้อยๆนะครับถ้าได้ในรอบสองรอบอะไรประมาณนี้นะครับ อาดัมออกหน่อยนะครับโพไดดอนก็ได้นะครับเรามาตามล่าคู่นะผมมา โบ โบโบบะโบโอ้โห เปิดรอบแรกมาก็เกลือแล้วทุกคนโอ้โหใครเกลือแบบนี้บ้าง โอ้โห ก็ ถ้าไม่ได้เนี่ยขอโทษทางบ้านด้วยนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม มาเดี๋ยวเราน่าจะใช้สูตรนี้หวังผลไม่ได้นะครับในยกเลิก7ครั้งปาฏิหาริย์นะผมมาเดี๋ยวเรากดไปเลยละกันนะครับผมมาขออดัมก็ได้โพไดรอนก็ได้นะครับผมไป โอ้โห <laughs> รอบแรกมาเอาเกลือแล้วนะครับผมอ่ะใน2,000 ruby นี้นะครับก็ขอให้แท็ก สองตัวเลยละกันนะครับผมมาแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นในกล่องการันตีก็ได้นะครับผมโบอุ้ยดารุมะตกใจหมดนะมาอาดัมมาเลยยังไม่มานะครับอาดัมโพ โอ้โหบราวนักโตขึ้นไหวนี่ก็โพสไดดอนเหมือนกันนะครับแต่เป็นบราวโพสไดดอนมาครับผมอยากได้โพสไดดอนปกติไม่เอาบราวนี่นะ โห อาดัม โบอาดัม โอ้ยยังไม่มาเลยทุกคนเปิดไป600 ruby แล้วนับเกลือมากเลยโอ้โหถ้าผมเปิด ID หลักนี่น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ โอเคไป เดี๋ยว <laughs> โอ้โหขอโพสไดดอนกับอดัมก็ได้นะครับเอาขอรีก่อนนะครับเพื่อ มี F ไหมมีค่า F ไหม ไม่มีเลยนะครับโอ้โห โอเคมาต่อครับผมไปเดี๋ยวเรา ลองใช้เทคนิคนิดนึงนะผมทำเป็นอาร์ตสกิลนะเป็นเลือกเป็นตัวที่อยากได้อะไรประมาณนี้นะครับผมมา rate มันก็ค่อนข้างออกดีอยู่นะเพราะมันเพิ่มโอกาสนะผมมา ขอรอบนี้ขอเลยนะครับขออาดัมไม่ก็พกเดินก็ได้นะครับข้ามไปเลยอาดัมวิยังไม่มาเลยนะโอ้โห มือเกลือล้วนๆ อาดัม โอ้โห เบาเอ้ยคนนี้เงื้องน้อยโอ้ยยังไม่เห็นวีเวลของอาดัมกับโพไดดอนออกมาเลยนะโบะโบะโอ้โหไอ้บราวนะโตขึ้นอีกอะ ได้ร่าง ultra หลายตัวมากๆเลยนะครับแต่ไม่ใช่ร่าง ultra โพไดดอนที่เราต้องการนะครับผมอ่ะ ก็อ่ะ เปิดกบเอ้ยยังก่อนโอเค ไป เดี๋ยว ต่อกันเลยนะครับต่อกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่า2,100 ruby เราจะทำให้ทางบ้านร้องไห้หรือเปล่านะ แต่ไม่อยากร้องไห้นะครับผมก็ต้องขอให้ได้คู่เทพนะผมมา ขอคู่เทพหน่อยเถอะนะครับคลิปนี้ ถือว่าวัดตัวความสำเร็จนะครับถ้าได้คู่เทพอุ้ยคนนี้ควีนเอามาทำไมครับเนี่ยเอาแล้วแชทมันตัวไหนเนี่ย คนนี้ควีน เจสสิก้าโอ้โหยังไม่เห็นวีเวลของโพไดดอนเลยนะ ร่าง ultra เยอะจริงแต่โพไดดอนร่าง ultra ไม่ออกเลยนะ โบะโบะ ทุกคนดูดิ โหไปรีบเปิดต่อเลยนะครับ โอ้โหมันจะการันตีแล้วอ่ะทุกคน ดูดิเรายังไม่ได้คู่ที่แล้วนะครับผม2,100 ruby ถ้าเติมเองก็ประมาณ2,000 กว่าบาทเลยนะครับ ก็โอ้โหร้องไห้เลยนะจุกจุกเลยแบบนี้นะถ้าเปิดได้แบบนี้นะครับถ้าไม่ได้อาดัมกับโพสไดดอนเนี่ยนะครับก็คือจุกเลยนะครับผม โอ้โหคนนี้เงื้องน้อย โอ้แดน โอ้โห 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 ไปเปิดกาชากบดีกว่า โอ้เราต้องได้กบดำให้เขาแล้วนะครับโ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 อ้โหกบดำยังไม่ได้อ่ะดูดิทุกคน โบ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  โอ้ได้กบดำโอ้โห กบสวย กบสวยนะกบสวยนะแต่ว่า กบดำ3ตัวเลยนะครับผมโอ้แต่ไม่ได้โพไซดอนเลยนะไม่ได้คู่ที่เลยนะมาอีกรอบหนึ่งทุกคน อีกรอบหนึ่งเราก็จะได้การันตีแล้วนะครับผมมา ไป ขออดัมกับโพไซดอนก็ได้สาธุ สาธุทางบ้าน กบดำได้3ตัวเลยนะเมื่อกี้ก็คือต้องได้อาดัมไม่ก็โพไซดอนแล้วแหละนะมาอาดัม โพ โอ้โห โพไหมล่ะ โอ้โหไอ้กล่องข้าว จุกจุกโอ้โหแอปตีฟเครื่องชงเกลือโอ้ฮันนี่ อาดัมมองหน่อย โอ้โหคีย์บอร์ดหลุดเลยอีกแล้วโอ้โห มีใครเกลือกว่านี้ไหมโอ้โห2,100 Ruby ไม่ได้เชี่ยเลย มา อันนี้คือชี้ชะตานะครับก็คือ ต้องได้อาดัมกับโพไซดอนแล้วนะครับ ไม่งั้นทางบ้านจะร่ำไห้แน่นอนครับผมมา พร้อมยังทุกคนขออาดัมไม่ก็โพไซดอนนะครับตัว แล้วตัวหนึ่งนะครับผมมา อาดัมโพไซดอนโบโอ้โห ลิโป้ โอ้โห ทางบ้าน ทางบ้านทางบ้าน ครับก็นั่นแหละฮะทุกคน ต่อมา100 Ruby ของไอดีทางบ้านนะอู้วันนี้มันดวงมันไม่มาเลยนะ วันนี้ดวงผมมันไม่มาเลยนะครับผม ดวงผมไม่มาเลยนะครับผมโอ้โหขอโทษทางบ้านด้วยนะครับแต่ว่ากบดำมีเท่าไหร่เอ่ยทางบ้าน โอ้โห กบดำเต็ม6ตัวเอาแล้วใครใช้มาเนี่ย โห โอเคทุกคนก็คือเราไม่ได้โพสต์ไดรอนกับอาดัมให้ทางบ้านเลยนะผมก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็ น่าจะเป็นที่ดวงผมเองแหละวันนี้ดวงอาจจะยังไม่มานะครับผมนานๆจะจับป้ายเหลืองทีนะผมขอ ลองเล่น PVP กันสักตาหนึ่งก่อนนะครับว่า ป้ายเหลืองเนี่ยผมไม่เคยจับนานนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าแพ้ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเราจะหลีกหนีตัวบินนะครับผม อันนี้นะเดลต้าโทวานะครับผมเพิ่มแร่ 1,000 ตัวหนึ่งครับลองดูก่อนครับผม ไป โอเค นานๆทีจะจับป้ายเหลืองนะครับโอเคก็ขอเรียกดักหนึ่งโอ้โหโทวาแรก95ตึงๆเลยครับผมแรก400 500กว่าเลยนะไอดีนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดจัดเลยนะครับผมเพราะว่าป้ายเหลืองแรกมันน้อยนะ โอ้โห น่าจะไหลยาวนะครับนานๆผมจะปรับจับป้ายเหลืองทีนะครับ ถ้าไม่โดนเพิ่มแค่ 1,000 เนี่ยนะเพราะมีโทวาตัวเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็อันตรายอยู่นะ เมื่อกี้เอาน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งไปแล้วดาวินชีไปนะ โบะ โอเค ได้ชนะได้ชิวๆนะครับเพราะว่าเขามีคู่เทพ โทวัตเดนาแม็กเลยนะผมแต่ว่าไม่ได้อาดัมกับโพสไดดอนนะผมโอ้ทางบ้านก็คือ ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ดวงผมก็ได้นะวันนี้ ก็ หวังว่าจะให้มันได้แหละนะครับแต่มันไม่ได้นะ โอเคกดคูณต่อไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหวันนี้ดวงมันเกลือจัดเลยนะครับผมโอ้โห วันนี้วันที่11 เมษายนนะจะจดจำไว้ตลอดปีเลยนะผมว่าวันนี้จะไม่เปิดเด็ดขาดโอ้โห ล้อเล่น โอ้โหเกลือได้เว้ยแต่มันเป็นแบบนี้มันก็แบบ ยังไงดีอ่ะ มันเป็นเกมที่เกลือแล้วก็หลุดเลทบ่อยมากเลยนะ แต่ว่า มันก็สนุกอ่ะก็ยังเล่นอยู่นะเกมนี้ เกมนี้ก็ยังเล่นอยู่ถึงแม้มันจะเกลือ นั่นแหละ ดันไปถึงชิดบ้านแล้วครับโอเคเกมนี้นะชนะครับผมโอเค ครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษทางบ้านด้วยนะครับที่ไม่ได้คู่เทพนะครับผม ใครที่อยากส่งมาให้ผมเปิดนะครับเกมนี้ก็สามารถส่งมาให้เปิดได้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะลงอะไรเนี่ย